ครับ สวัสดีครับ วันนี้คนมีคม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้จะมาในรูปแบบของ มีดหมอหลวงปู่พัดนะครับ วัด ห้วยด้วนหรือวัดธารทหารนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น100 ปีนะครับ ช่วยสร้างโรงเรียนนะครับ จัดสร้างโดยวัดธารทหารนะครับผม อันนี้ผมก็จองมา จำไม่ได้ว่ารายการอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่า มีรูปแบบไหนบ้างนะครับ ครับวันนี้ของเพิ่งมา ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมจะพยายามแกะให้เร็วที่สุดนะครับ จะได้ไม่นาน ทำแทมเล่มแรกนะครับผม เป็นมีด ด้ามกระดูก ฝักกระดูกนะครับ ด้ามจำปี นะครับ แกะลายเป็น หน้าเกี้ยวนะครับ หรือหน้าคู่ ตรงนี้ก็จะมีโค้ด100 ปีนะครับผมนี่มีโค้ด100 ปี เล่มนี้มีโค้ดอะไรอีกบ้าง อ๋อ นี่นะครับผมก็เป็นเลขโค้ด run number นะครับ ผ่านไปแล้ว1เล่มนะครับ ไม่ให้เสียเวลาเราจะรีบไปกันครับ ทำแทมมาอีกเล่มหนึ่งนะครับ เหมือนกัน นะครับ แต่ว่า ฝักหลวมนะ ไม่รู้เป็นทุกเล่มหรือเปล่านะครับ เล่มนี้ก็ลายนาคสวยชัดนะครับ โค้ดดูซิ โค้ด100 ปี นะครับ มีเลขโค้ดเลข number นะครับ ไปต่อ วันนี้เล่มใหญ่ก็จะมีที่ ขนาด5นิ้วนะครับยาวรวมประมาณ9นิ้ว เดี๋ยวเป็นรายการแกะเป็นรายการสุดท้ายไป นะครับวันนี้จะมีเล่มเล็กก่อนเป็น EP แรกนะครับเพราะว่าของยังแจกตามศูนย์กันมายังไม่ครบนะครับ ได้มาก็จะรีบมารีวิวให้ เพื่อนๆได้ดูกันต่อเลย นะครับอันนี้ก็เป็นด้ามจำปีเป็นไม้มะค่านะครับ นี่แกะนาคละเอียดเลยนะครับตัวนี้ แกจะมีโค้ด100 ปีนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะ ตันนัมเบอร์ พอตรงนี้เขียน100 ปีกลับหัวกลับหัว ขอโทษที แสงไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวค่อยตามไปดู ในเพจได้นะครับทักมาหาในเพจได้นะครับตรงนี้ก็เป็นตัวเลขโค้ด ไปกล่องต่อไป โอ้นี่สวยนี่สวย เป็นด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ลืมให้เพื่อนๆดูตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ รุ่นนี้จะมีการยิงเลเซอร์นะครับ เป็นพระครูนะครับ เขียนไว้ เห็นไหมครับเห็นไหมครับลายเซ็นเห็นไหมครับพระครูนิวิตนะครับปุญญกาโมนะครับ แถมนี่มาดูกันโอ้เล่มนี้สวย นะครับ ต่อเป็นลายนาเกี่ยว ไปต่อไปต่อ สร้างทั้งหมดตัวนี้ก็อยู่ที่22รายการนะครับผม ตามใบรายการมี22รายการเลย นี่ผมก็จองได้ไม่ครบทั้ง22รายการนะครับเพราะว่า ก็ต้อง จองกับตามศูนย์ศูนย์ก็ได้ยอดมาจำนวนไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็ ไม้มะค่าด้ามจำปี ครับโค้ด100 ปี ตอกเลขนะครับ มีลายเซ็นกำกับยิงเลเซอร์ เดิมนะครับโอ้นี่แน่นด้ามจำปี ลายนาคชัดๆโค้ดเต็มๆ ต่อโค้ดชัดเจนมากเลยครับอันนี้ ไปกันต่อไปกันต่อ ด้ามฝักกระดูกนะครับด้ามจำปี กล่องนี้แปลกกว่าเพื่อนมีติดเทปให้ด้วย โอ้โห โอ้มีแต่รุ่นนี้เนาะ โอ้นี่แน่นครับ โอ้โค้ด100 ปีชัดมากเลยครับอันนี้ มากันที่ กล่องสุดท้าย กล่องใหญ่มาก ครับมีโค้ด100 ปีเหมือนกันนะครับ ก็มี run number ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะสร้างเยอะหน่อยนะ รู้สึกว่าจะ 2,000 เล่มครับ นะครับ วันนี้ก็มี เป็น EP แรกนะครับ มาก็มีมาให้เพื่อนๆ ได้เห็นกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เล่มนะครับผม ติดตาม EP ต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหา ของมีคมสวยๆ งามๆ อย่างนี้มาให้เพื่อนๆ ได้ดูได้ติดตามกันต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ